สองพันยี่สิบห้า ปีแห่งบททดสอบ ห้า มหาภัยที่ไทยต้องจารึก น้องพึ่งว่าไหมครับ ใครจะไปเชื่อว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่ธรรมชาติจัดหนักจัดเต็มกับบ้านเราขนาดนี้ มีครบทุกรสตั้งแต่ฝุ่นพิษยันแผ่นดินไหว แถมจบปีด้วยน้ำท่วมใหญ่ที่แทบจะเอาไม่อยู่ วันนี้พี่ประกาศจะพูดให้ฟังครับว่ามีมหาภัยอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในไทยปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มกันที่อันดับ ห้า ภัยเงียบอย่างวิกฤตฝุ่น PM สองจุดห้า ในช่วงมกราคมถึงมีนาคมที่ทำเอาคนภาคเหนือ โดยเฉพาะเชียงใหม่และเชียงราย ต้องใช้ชีวิตในหมอกควันจนค่าฝุ่นพุ่งติดอันดับโลก ส่งผลให้คนป่วยโรคทางเดินหายใจเพิ่มขึ้นกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อด้วยอันดับ สี่ พายุฤดูร้อนและวาตภัย ในช่วงเมษายนถึงพฤษภาคม ที่ลมกระโชกแรงฟาดไปทั่ว ภาคเหนือ ภาคอีสาน และภาคใต้บางจุด เช่น ปัตตานีทำบ้านพังไปกว่า แปดพัน หลัง และมีผู้เสียชีวิตประปรายจากน้ำป่าและต้นไม้ล้ม ขยับมาที่อันดับ สาม เหตุการณ์ช็อกโลกอย่างแผ่นดินไหว ในเดือนมีนาคมที่ส่งแรงสั่นสะเทือนถึงกลางใจเมืองกรุงเทพมหานคร จนตึกสตงถล่มลงมา มีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บรวมกันหลายสิบราย ถัดมาที่อันดับ สอง คือ มหาอุทกภัยจากพายุวิภาในช่วงกรกฎาคม ถึงสิงหาคม พัดถล่มภาคเหนือและอีสานตอนบน โดยเฉพาะน่าน สุโขทัย เชียงรายและพะเยา ทำให้น้ำท่วมสูงเป็นประวัติการณ์พื้นที่เกษตรเสียหาย ยับเยินกว่า สี่แสนไร่ และบ้านเรือนจมบาดาลไปกว่า สามหมื่น หลัง และที่หนักที่สุดเป็นอันดับหนึ่งคือมหาอุทกภัยจากไซโคลนเซนยาในช่วงปลายปี เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม ที่ซัดถล่ม สิบสอง จังหวัดภาคใต้ โดยมีศูนย์กลางความเสียหายใหญ่อยู่ที่จังหวัดสงขลา โดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่ เหตุการณ์นี้โหดร้ายที่สุดเพราะมีผู้เสียชีวิตสูง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ราย และกระทบคนกว่า สี่ ล้านคน กลายเป็นโศกนาฏกรรมที่สร้างความเสียหายถึง สองจุดสาม หมื่นล้านบาท
จากที่ฟังแล้วน้องพึ่งคิดว่าสุดท้ายแล้วปี สองพันยี่สิบห้า นี้คงเป็นบทเรียนราคาแพงที่บอกเราว่า ธรรมชาติไม่ได้เตือนเราเล่นๆอีกต่อไป และปีหน้าก็อาจจะหนักกว่าที่เห็นก็ได้ ขอให้ทุกคนได้ตระหนักและเตรียมตัวรับมือในปีหน้าด้วยนะคะ